โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเข็ดนะครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ2ก็มาในเกมที่เรียบร้อยนะครับทุกคนรอบนี้ผมบอกเลยว่าเก่งทุกตัวครับเก่งทั้งอุปกรณ์และเกียร์ไม่อุปกรณ์กับเกียร์อันเดียวกันวะทั้งตัวฮีโร่นะครับคลิปนี้ผมมีบุคคลพิเศษมาร่วมเปิดกาชาด้วย <laughs> เลยมันก็แบบจบไอ้นี่หอคอยที่มันเป็นทางเขาวงกตนะมันก็แจกมาอีก100 ruby ถ้าใครเล่นแบบโหดๆไว้นะ เพิร์คู่เทพรอบนี้นะครับเป็นลูเดียสนะครับลูเดียสเป็นของภาค2นะครับ skill คือแบบ มี buff อมตะแล้วก็ทะลุอมตะแล้วก็ใบ6วินะครับถ้าเป็นแบบร่างสีฟ้าก็8วิ ก็แนะนำให้ใช้ร่าง hyper ดีกว่าเพราะมีหยุดเวลาด้วยรอบนี้โคตรดี ดีทั้ง2ตัวนะครับรอบนี้ก็มีอีกอันนึงฟิตนะครับเป็นธาตุน้ำ โอเคครับเรามาเปิดกาชากันดีกว่าแต่ตัวแจกฟรีน่าจะเป็นในหัวม่วงนี่นะ แล้วเกียร์รอบนี้แบบดีทุกชิ้นครับ6ดาวยังดีนะครับทุกคน เกียร์รอบนี้6ดาวยังดีครับผมจะเปิดสัก40บี้ก่อน40ตัวก่อนแล้วกันนะฮะ ไอเกียร์6ดาวมีพลังโจมตีเวทแล้วก็มีอัตราหลบ skill แล้วก็ลดแร่แล้วเกียร์7ดาว2ชิ้นเนี่ยเป็นโดนทั้งคู่เลยนะเป็นทำมาใหม่นะแต่เป็นคล้ายๆอันเดิมนะไอสีฟ้าเนี่ย ส่วนเกียร์ช่องกลางถือว่าเป็นค่าพื้นฐานที่ดีนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดตัวสัก40ใบ มาเธอขอ20ใบนะ <laughs> จะเกิดหรือเปล่า โอเค ปุ๊บ ปั๊บ อ่ะ กดมึงกดอีกครั้ง กดตกลง อ่ะกดสัก อ่ะกด4ครั้งกดแบบนี้ กดไปเลยตู้มหรือจะรอก็ได้กดต่อ ดาวยมทูตดาวยมทูตกดต่อดิ กดต่อเลย ปั๊บ แมวกวักอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เราก็ได้แบบอุ้ยตัวอะไรไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เรายังไม่ได้คอลโบเธอเราต้อง อีก10ใบไปเราก็น่าจะเปิดไว้เพิ่มโอกาสดีกว่า ปั๊บ ขอดูเดียสเกิดเลย เจมแวมไพร์ฮะ ไปครับผม ยาวๆ ต้องได้ ตัวที่โคตรเก่า ปึ๊บปับ อุ้ยตัวใหม่มาแต่แม่งตัวกระจอกอุ้ยตัวเก่งนี่ว่า ได้มา1ตัวนะครับ อันนี้หยุดเวลาเหมือนกันแต่เป็น damage ธาตุน้ำเอ้ยเราปั้น max เลยตัวเนี้ยเรามารีวิว ต้องการรูเดียนนะครับเหลืออีก20ใบ สรุปเราเปิดจนหมดนะครับจังหวะนี้ รูเดียสมาคือทุกอย่างจบครับผม แต่เราไม่ได้เก็บตัวนะเรารอตั๋วจากดาวตกนะฮะน่าจะได้ประมาณ50ได้อยู่50ใบไม่รู้ถึงไหมนะ ป้าบ อย่างน้อยเราได้ตัวเก่งมาแล้วหนึ่งตัว เป็นธาตุน้ำ damage น้ำโอเค เป็นสายอะไรวะผมลืมดูสายเลยถ้าเป็นสายไหวพริบผมมีปืนอยู่นะเฮ้ยถ้าสายว่องไวผมมีปืนอยู่ ราชินีโอเคครับผมแล้วคลิปนี้ผมก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วคลิปหน้าผมว่าจะมาเปิดเกียร์ในรอบนี้เพราะเกียร์ดีทุกชิ้นเลยครับทุกคนโอเคครับผมสวัสดีครับ